การปักตะกร้าสินค้าใน Facebook ทำอย่างไร ไปดูกันเลย ตอนแรกก็เข้าไปที่หน้า Facebook แบบนี้ของตัวเราก่อนนะคะ พอเราหาที่โพสต์ว่าเราจะโพสต์อะไรก็เลือกคลิปเลยค่ะ อลิสเลือกเป็นคลิปนี้นะคะ เลือกมาเสร็จแล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะ เป็นประโยคที่เราอยากจะขายอะไร และก็อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะคะ จากนั้นก็ไปหาคำว่าสร้างรายได้ค่ะ พอหาคำว่าสร้างรายได้เสร็จแล้วทุกคนจะเห็นคำว่าเพิ่มลิงก์สินค้าใช่ไหมคะ แตะเข้าไปปุ๊บ เราจะเจอคำว่าลิงก์สินค้า เขาให้ใส่ ยู อาร์ แอล นี่ก็คือลิงก์นั่นเองค่ะ เราจะต้องไปเอาลิงก์ที่อยู่ใน Shopee ก่อนนะคะ หรือจะเป็นแอปอื่นก็ได้แต่อลิสเลือกเป็น Shopee นะคะ ไปหาโพสต์ที่เราจะปักตะกร้านะคะ เข้าไปที่สินค้า และก็เข้าไปที่คัดลอกลิงก์แบบนี้นะคะปุ๊บขึ้นมาก็จะอยู่ใน clipboard แล้วนะคะ
เห็นไหมคะ ตรงลูกศรด้านบนจิ้มขึ้นมาแล้วก็คัดลอกลิงก์แบบนี้ค่ะ มันก็จะคัดลอกลิงก์อยู่ใน clipboard อย่างที่บอกไปข้างต้นให้เรานะคะ เสร็จแล้วก็ไปวาง ยู อาร์ แอล นั่นก็คือวางลิงก์ค่ะ พอใส่ไปแล้วเลือกชื่อของตัวลิงก์นะคะ เราสามารถใส่ไปได้แบบนี้นะคะกำหนดเองได้ด้วย แต่ถ้าไม่ใส่เขาก็จะขึ้นเป็นชื่อของสินค้าที่เราใส่ไว้ใน Shopee นะคะ แบบนี้เลยค่ะ หน้าตาของตะกร้าของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว อย่าลืมใส่หน้าปกที่น่าสนใจเปลี่ยนแบบนี้ด้วยนะคะ เลือกได้ค่ะ สวยๆงามๆ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็ไปโหลดที่คลิปเรียวของเราได้เลยค่ะ มาทดสอบกันนะคะว่าขึ้นตะกร้าจริงไหม แต่ต้องทดสอบกับเครื่องอื่นนะคะ account อื่นนะคะ ถึงจะได้รู้ว่าเป็นตะกร้าจริงหรือเปล่า ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ลองคลิกเข้าไปดูนะคะว่าซื้อได้ไหม นี่เห็นไหมคะ ก็จะมีการใส่ตะกร้า แล้วก็สั่งซื้อได้ค่ะ
เป็นไงคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ การปักตะกร้าใน Facebook ขายสินค้าง่ายมาก ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม หรือส่งดาวเป็นกำลังใจให้อลิสได้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีเทคนิคอะไรมาฝากกันวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ